วิธีเข้าสู่ระบบแอปพลิเคชัน KakaoTalk อย่างง่ายละเอียดมากที่สุด ในคลิปนี้ครับผมจะสอนคุณเข้าสู่ระบบแอปพลิเคชัน KakaoTalk นะครับอย่างละเอียดมากๆเลยนะฮะ การเข้าสู่ระบบนะครับก็คือคุณจะต้องสิ่งแรกที่คุณจะต้องมีนะครับก็คือคุณจะต้องมีบัญชีของ KakaoTalk ดังนั้นคุณต้องสมัครแอป KakaoTalk ก่อนนะครับหากว่าถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เคยสมัครแอป KakaoTalk เลยเดี๋ยวฟังคลิปนี้ให้จบดูให้เข้าใจนะครับแล้วไปสมัครได้หลังวิดีโอนี้ผมจะใส่ วิธีการสมัครแอป KakaoTalk ให้กับคุณหลังวิดีโอนี้นะครับก็ไปดูได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่น้องที่ทำการสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ระบบพร้อมกันนะครับก่อนจะไปเข้าสู่ระบบนะครับการเข้าสู่ระบบเนี่ยมีประโยชน์สำหรับคุณก็คือคุณไม่ต้องทำการสมัครแอปพลิเคชันใหม่นะครับก็คือไม่ต้องทำการสมัครสมาชิก KakaoTalk ใหม่ก็คือใช้อันนี้เนี่ยรหัสเดียวแล้วก็ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับแต่ข้อสำคัญคุณต้องจำข้อมูลของการสมัครให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรอีเมลนะครับแล้วก็ password จำให้ได้ อันดับแรกนะครับคุณพอมีรหัสคุณก็ต้องดาวน์โหลดแอป KakaoTalk มานะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับแอป KakaoTalk เนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือ จะเป็นขึ้นอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็เขียนว่า KakaoTalk Messenger นะครับข้อสำคัญคือตรงนี้นะครับตรงบริษัทนะครับ Kakao Corp นะครับตรงนี้เนี่ยจะต้องเป็นชื่อนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไปโหลดที่อื่นเนี่ยไม่ได้ดาวน์โหลดใน App Store ถ้าคุณเป็น Android นะครับก็ต้องเข้าโหลดใน Play Store นะครับผมถ้าคุณเป็น iOS ก็เข้าโหลดใน App Store ถ้าคุณไม่ได้เป็นบริษัทตามนี้นะครับก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณดาวน์โหลดในระบบเนี่ยไม่ว่าจะเป็น App Store หรือ Play Store นะครับ ก็จะได้แอปที่ถูกต้องนะครับไม่เป็นแอปที่หลอกลวงแน่นอนข้อสำคัญคือตรงนี้ดูให้ดีนะครับถ้าคุณดูแล้วชัดเจนแล้วนะครับทำการดาวน์โหลดให้เรียบร้อย ถ้าคุณสมมุติว่าดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดพร้อมกันนะครับก็เปิดตรงนี้ได้เลยนะครับเปิดที่หน้าจอเดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่ระบบแอป KakaoTalk กันครับ ก็เปิดแอปมานะฮะ เปิดแอปมานะครับแอปก็จะขึ้นมาสู่แบบนี้นะครับ ก็จะถามคุณสิทธิ์ของแอป นะเรื่องโทรศัพท์นะครับเข้าถึงข้อมูลอุปกรณ์ในมือถือคุณที่เก็บข้อมูลบันทึกไฟล์สื่อลงอะไรแบบนี้นะครับตรงนี้ก็ยอมรับตามปกติและไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็อนุญาตอนุญาตได้เลย อนุญาตนะครับอ่าพอตรงนี้นะฮะนี่ครับ คุณเห็นไหมเขาบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ KakaoTalk นะครับแล้ว ด้านบนตรงนี้ ก็คือ อีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์ช่องนี้คุณจะใส่อีเมลก็ได้หรือเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับแล้วแต่คุณสะดวกเลยแล้วช่องล่างใส่ รหัสผ่านนะครับอ่าใส่ให้เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นอีเมลหรือเบอร์โทรใส่ให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับตรงส่วนนี้ก็คุณก็ใส่ให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวผมจะใส่ให้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปต่อกันนะครับ ผมได้ทำการใส่อีเมลหรือเบอร์มือถือนะครับ เบอร์โทรศัพท์ และก็รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงช่องด้านแรกช่องบนช่องนี้นะครับ ช่องตรงนี้คุณใส่อีเมลก็ได้ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์เบอร์มือถือก็ได้นะครับส่วนช่องล่างก็ใส่รหัสผ่านของคุณนะครับ ใส่ให้ถูกต้องทุกตัวนะครับ พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กอะไรดูให้ดีนะฮะ เอาให้ถูกต้องนะครับ ก็ใส่ให้เสร็จนะครับ พอคุณใส่เสร็จแล้วถ้าคุณสังเกตนะครับ จากตอนแรกตรงช่องเข้าใช้งานตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยเป็นสีเทานะครับ แต่ตอนนี้พอคุณใส่เสร็จ เห็นไหมครับ เป็นสีเหลืองเรียบร้อย เห็นไหมครับ อ่า แล้ว การที่คุณจะเข้าสู่ระบบเนี่ย คุณไม่ต้องเข้าลงทะเบียนตรงนี้นะครับ คุณต้องกด เข้าใช้งานตรงนี้นะครับ ซึ่งการลงทะเบียนเนี่ย ผมมีสอนเอาไว้แล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีรหัสนะครับ ก็เดี๋ยวดูหลังวิดีโอนี้ที่ผมบอกไป แต่ตรงนี้เราจะมาเข้าสู่ระบบกัน ก็คือตรงนี้ครับคำว่าเข้าใช้งานเห็นไหมครับอ่าเดี๋ยวเราจะกดเข้าใช้งานไปพร้อมกันนะครับ แล้วก็จะทำการเข้าสู่ระบบแอปพลิเคชัน KakaoTalk นะครับ ก็กดเข้าใช้งานกันเลยครับ กดครับ พอกดเข้าใช้งานเสร็จระบบก็จะหมุนรอนะครับผม ตรงนี้นะครับ หลังจากตอนที่ผมใส่เบอร์ เขาบอกว่าให้ใส่เบอร์มือถืออ่าเมื่อกี้ผมใส่อีเมลตอนแรก เขาให้ใส่เบอร์มือถือเพิ่มอีกอ่ะคุณก็ใส่ด้วยนะครับ เพราะว่าเขาเรียกร้องมาให้ใส่ก็คือต้องใส่นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณใส่เบอร์อยู่แล้ว และถ้าเขาให้ใส่อีเมลคุณก็ต้องใส่ด้วย แต่ว่าถ้าเกิดว่าใส่เบอร์แล้วผ่านเลยก็ได้เลยนะครับอ่าตรงนี้ผมจะใส่เบอร์อีกนะครับ แล้วก็กด จากนั้นก็กดตกลงตรงนี้นะฮะ ตกลงได้เลยนะครับ ช่องนี้นะ ช่องเหลืองๆตรงนี้ กดตกลงได้เลย กดครับ ตกลงครับ กดตกลงเสร็จเขาบอกว่าคุณจะได้รับรหัสยืนยันทางหมายเลขโทรศัพท์นี้ ในการเปลี่ยนนะครับหมายเลขโทรศัพท์ให้แต่ยกเลิก อันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ผมจะเข้าสู่ระบบด้วยเบอร์นี้นะครับ ก็ กด ตกลงไปได้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอรหัสส่งมาที่เบอร์มือถือนะครับ ระหว่างนี้นะครับ คุณก็รอนะครับ รหัสเนี่ยยืนยันเขาจะส่งมาที่เบอร์มือถือของคุณนะครับ คุณก็ดูให้ดีๆว่าถูกต้องไหมนะครับ เบอร์ที่คุณใช้นะครับ ว่าเช็คให้ดีอีกรอบนึงว่าถูกต้องไหมแล้วเดี๋ยวรหัสเนี่ยจะทำการส่งมานะครับอ่าก็ดูที่ เบอร์มือถือนั้นของคุณนะครับว่า มาแล้วหรือยัง ถ้ารหัสมาแล้วนะครับ แล้วคุณก็ให้ใส่รหัสยืนยันตรงช่องนี้นะครับ รหัสยืนยันเนี่ยก็เป็นรหัสเข้าสู่ระบบนะครับ เป็นรหัส โอ ที พี นะครับ รหัส One Time Password ก็ใช้เพียงครั้งเดียวนั่นเองนะครับ รอสักครู่นะครับว่ารหัส จะมาแล้วหรือยังนะครับ คุณก็รอจนรหัสมานะครับ พอรหัสถ้ารหัสไม่มานะ คุณสามารถกดตรงนี้นะครับ ส่งใหม่ได้นะครับ ในกรณีที่ถ้าไม่มานะ รับทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ ก็กดไป เดี๋ยวเขาจะส่งใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็ทำการรออีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ ให้ เขาทำการส่งรหัสให้กับคุณอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า ตรงนี้คุณก็รอไป รอไม่นานครับ เดี๋ยวเขาก็จะส่งมานะครับ พอส่งปุ๊บ คุณก็ใส่รหัสยืนยันตรงนี้ ไปได้เลยนะครับ รอสักครู่นะครับ ระบบเนี่ย คือแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ บางที เอส เอ็ม เอส ก็มาเลย บางทีก็ต้องใช้เวลารอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะรอให้เสร็จนะครับ แล้วเดี๋ยวพอรอเสร็จ เราจะกรอกรหัส โอ ที พี ไปพร้อมกันนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปในสู่ขั้นตอนต่อไปนะครับ ซึ่งทำได้ง่ายมากๆเลยนะฮะ โอเค ก็แป๊บหนึ่งนะครับ ตรงส่วนนี้ครับเพื่อนพี่น้องครับ ก็ถ้าเกิดว่าคุณรอแล้ว เอส เอ็ม เอส ไม่มาสักทีนะครับ อย่าลืมนะครับ เช็คที่เบอร์มือถือของคุณดูว่าถูกต้องแล้วหรือยัง ถ้าถูกต้องแล้ว เดี๋ยวยังไงก็รหัสก็จะต้องมาอย่างแน่นอนนะครับ โอเคครับ ล่าสุดรหัสก็มาเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็กรอกเรียบร้อยแล้วนะครับ รหัสมาแล้วก็ทำการกรอกนะครับ คุณกรอกให้ถูกต้อง เช็คให้ดีนะครับ ว่าเวลาตรงไหมอะไรยังไงก็ใส่ไปนะครับ ถ้าเกิดว่ามีหลายข้อความเนี่ยก็คือส่งหลายรอบแล้วไม่ส่งมาสักทีคุณเอาอันที่ล่าสุดนะครับ ก็ใส่เข้าไป พอใส่แล้วนะฮะ ก็กด ตกลงตรงช่องล่างเพื่อยืนยันนะครับ ว่ารหัส โอ ที พี ถูกต้องนะครับ รหัสที่เป็นรหัสยืนยันที่ใช้ครั้งเดียวนะครับ โอ ที พี โอเค กดเข้าไปเลยครับ ตกลงครับ พอกดตกลงรอดาวน์โหลดสักครู่นะครับ ทางแอปพลิเคชันก็จะพาคุณเข้าสู่หน้าถัดไปนะฮะ รอเขาดาวน์โหลดสักครู่ อ่า เขาบอกว่าเห็นไหมครับ มีกาเกาที่ลงทะเบียนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นี้แล้วนะครับ หมายเลขโทรศัพท์แต่ละหมายเลขโทรศัพท์สามารถเข้าใช้ KakaoTalk ของอุปกรณ์ได้เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น อ่าเนี่ยแหละครับ เนี่ยแหละ ตรงนี้แหละเราจะเข้าสู่ระบบละ ก็ให้คุณกดดำเนินการต่อตรงนี้ได้เลยครับ กดดำเนินการต่อครับ กดครับ เนี่ยแหละครับ ก็คือเข้าสู่รหัสเดิมแล้ว ก็กดตกลง คือระบบเนี่ยก็จะเป็นง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ คุณก็ใส่ให้เรียบร้อยทุกอย่างนะฮะ เนี่ยเข้านี้เอง นะฮะ เข้าถึงการตั้งค่านะครับ ก็ ตกลงไปนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรก็จะเป็นหน้าเดิมเหมือนหน้าปกติเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เนี่ยเราทำการเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ ง่ายมากการเข้าสู่ระบบด้วยแอป KakaoTalk นะครับ ตรงหน้าตาหน้าตรงนั้นนะครับสำคัญมากเลยเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณมีรหัสอยู่แล้วก็คือเราเข้าสู่ระบบอันเก่านะครับ เขาก็จะถามว่ามันใช่ไหม ถ้าใช่ก็เข้ามาสู่หน้าตรงนี้นะครับ แค่นี้เอง คุณก็เข้าสู่การเข้าสู่ระบบ แอปพลิเคชัน KakaoTalk เรียบร้อยไหมครับ ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ และนี่ก็คือวิธีการเข้าสู่ระบบแอป KakaoTalk เห็นไหมครับทำได้ง่ายมากๆเลย คุณทำตามผมนะครับ ก็สามารถเข้าสู่ระบบแอป KakaoTalk ได้แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ใส่ข้อมูลให้ถูกต้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอีเมลของคุณนะครับ แล้วก็เป็นรหัสผ่านหรือว่าใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ถ้าคุณใส่ทุกอย่างถูกต้อง ก็อย่างที่ผมบอกมันก็จะมีหน้าขึ้นมาแบบนั้นว่าถามว่าคุณได้มีรหัสแล้วใช่ไหมนะก็ทำการทำตามขั้นตอนที่ผมสอนมาทั้งหมดนะครับ ก็ไปดูทบทวนได้นะครับ ไปดูย้อนดูแล้วเพื่อความเข้าใจได้ทำเพียงเท่านี้คุณก็สามารถเข้าสู่ระบบแอป KakaoTalk ได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณมีคำถามประเด็นไหนเกี่ยวกับแอป KakaoTalk หรือแอปใดนะครับ ก็พิมพ์ลงมาสอบถามผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ หรือสำคัญเลยก็คือคุณสามารถกดชื่อคลิปนี้จะมีไลน์ให้ add พอกดชื่อเสร็จจะมีไลน์ให้ add add ไลน์ตรงนั้นนะครับ add มาได้เลยพอ add เสร็จคุณสามารถส่งคำถามปัญหานะครับ หรือสิ่งที่คุณอยากจะให้ผมช่วยเนี่ยมาให้ผมได้ทางไลน์ได้เลยส่งเป็นภาพ เป็นคลิปเป็นวิดีโอนะครับ หรือว่าเป็นคำพูดก็คำถามได้เลยนะครับ ผมพร้อมช่วยคุณอย่างแน่นอนและนี่ก็คือวิธีการเข้าสู่ระบบแอป KakaoTalk ครับ ก็สำหรับวันนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
ถ้าเกิดคุณชอบความรู้การสร้างกิจการออนไลน์แบบนี้ที่ผมสอน สามารถกดติดตามทาง YouTube กด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ผมได้นะครับ ถ้าเกิดคุณดูทาง Facebook ก็กดไลค์กดติดตามแล้วกดเห็นโพสต์ก่อนนะครับ และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากผมเจทรงชัยจิระชูพันธ์ สวัสดีครับ